จังหวัดหนองคาย ปตท.สนับสนุนเครื่องช่วยหายใจให้โรงพยาบาล บริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน จัดโครงการ ลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดหนองคายจำนวน สี่ แห่ง เพื่อใช้สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ บริเวณหน้าอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายกฤษฎา ตันเทิดทิศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดหนองคาย เขตหนึ่ง นางสาวชนก จันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดหนองคาย เขตสอง นายเอกธนัท อินรอด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดหนองคาย เขตสาม นายแพทย์ชัชวาล ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายนวลโทบุตร นายอำเภอท่าบ่อ ร่วมกับนายแพทย์วัฒนาภารีศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ได้รับมอบเครื่องช่วยหายใจจำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องให้ออกซิเจนความแรงสูงจำนวนสองเครื่อง และออกซิเจนเหลวรวมมูลค่า เก้าแสน บาท ตามโครงการลมหายใจเดียวกัน จากนายสำเภาเนื่องคำ ผู้จัดการส่วนระบบท่อส่งก๊าซเขตสี่จังหวัดขอนแก่น ตัวแทนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้นสี่ โรงพยาบาลหนองคาย นายสำเภาเนื่องคำ ผู้จัดการส่วนระบบท่อส่งก๊าซเขตสี่จังหวัดขอนแก่น ตัวแทนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้มอบเครื่องให้ออกซิเจนด้วยอัตราไหลสูงสองเครื่อง และเครื่องช่วยหายใจหนึ่งเครื่อง และออกซิเจนเหลวรวมมูลค่า เก้าแสน บาท ตามโครงการลมหายใจเดียวกัน โดยมีนายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายแพทย์ชัชวาล ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายแพทย์วิเชียร รุ่งทิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายทั้งสามเขตร่วมรับมอบ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศไทย ที่มีความรุนแรงกว่าการระบาดในช่วงก่อนหน้านี้ ส่งผลให้มีจำนวนผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น จึงมีความต้องการใช้เครื่องให้ออกซิเจนด้วยอัตราการไหลสูง และเครื่องช่วยหายใจ เพื่อช่วยในการรักษาผู้ป่วย บริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน จึงได้มีโครงการ ลมหายใจเดียวกัน โดยได้มีการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อใช้สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ให้โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งในส่วนจังหวัดหนองคาย มีโรงพยาบาลได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน สี่ แห่งประกอบด้วย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ โรงพยาบาลหนองคาย โรงพยาบาลโพนพิสัย และโรงพยาบาลเฝ้าไร่ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์